วิญญาณก็คืออายตนะทั้งหกคือตาหูจมูกลิ้นกายใจของเรา เราเห็นประกอบเป็นจิตวิญญาณของเราเราเห็นปุ๊บเราก็ตั้งมั่นที่จะทำยังไงเมื่อได้ยินแล้วเราจะต้องวิปัสสนาของเรา เพื่อที่จะเอาสิ่งที่เป็นเวทนาเก๊คือไม่ชอบใจในสิ่งที่เขามาเล่าให้ฟังหยิบออก เอาออก เราต้องวิปัสสนาให้ตัวเองทราบว่าเราจะเอาออกอย่างไร และเราจะตั้งมั่นฐีติขึ้นมาได้อย่างไร นะคะ เราจึงเอาศีล นะคะทั้งห้าข้อมาจับ สำรวมปากไม่ให้พูด มีสติ สำรวมอินทรีย์ มือหูตาจมูกลิ้นกายใจสำรวมตั้งมั่นขึ้นอันไหนควรพูด และเราจงมีจิตเมตตาเขามันเป็นจริงถ้าสมมติว่าเขาพูดมามันเป็นจริงเราก็ยอมรับในสิ่งที่เป็นจริงอ๋อใช่เราได้พูดจริงๆแล้วเราก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะแต่อันไหนที่มันไม่เป็นความจริงนะคะมันไม่เป็นความจริงถ้าเราอธิบายได้เราก็อธิบาย แต่ถ้าเราอธิบายไม่ได้เราก็รอให้เวลาเป็นเรื่องพิสูจน์แม้จะนาน นะคะบางครั้งเราก็ต้องทนนะคะคำว่าทนของเราต้องอยู่ต้องอาศัยจาก หูตาจมูกลิ้นกายใจที่มาปะทะ นะคะที่มีผัสสะเข้ามาปะทะจิตใจของเรา นะคะการปะทะที่ครูถาปณีพูดถึงเนี่ยไม่ใช่แปลว่าเราเอามือไปตบไปตีเขาเอาปากไปด่าอะไรอย่างนี้ค่ะเราจะต้องตั้งมั่นตรงนี้นะคะยึดฐีติยึดหลักตั้งมั่นให้ดี สังวรในศีล สังวรในคำพูดคำจาศีลแต่ละข้อ นะคะ เราก็จะเพิ่มอินทรีย์พละร่างกายจิตใจของเราให้มีความเข้มแข็งเข้าใจคนอื่นมากขึ้น เข้าใจจิตวิญญาณเขาอ๋อเขาเป็นอย่างนั้น สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกคนคะ วันนี้นะคะก็มาพบกับครูถาปณีอีกครั้งหนึ่งนะคะ ครูถาปณีนะคะจะมาเล่ามาแลกมาเปลี่ยนกับพี่น้องนะคะมาเล่าสู่กันฟังนะคะซึ่งสิ่งที่ครูถาปณีจะเล่านี้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่พี่น้องได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะในช่อง ธรรมะโลกุตระจากพระโอษฐ์นะคะในช่อง YouTube แล้วก็ เพจนะคะธรรมะโลกุตระจากพระโอษฐ์หรือในช่อง Facebook ครูถาปณีบุญเฉลียวเป็นชื่อภาษาไทยและถาปณีบุราไกเป็นชื่อภาษาอังกฤษนะคะพี่น้องคะวันนี้คุณครูถาปณีนะคะขอมาแลกเปลี่ยนพี่น้องนะคะเกี่ยวกับเรื่องวิญญาณฐีติค่ะ พี่น้องอาจจะเคยได้ยินคำว่าวิญญาณ วิญญาณฐีติฐีติคือการตั้งมั่นค่ะ ตั้งมั่นอยู่อย่างไรวิญญาณนี้ไม่ได้แปลว่าวิญญาณนี้ไหลออกจากร่างกายหลังจากที่เราตายไปแล้วนะวิญญาณก็จะล่องลอยไปอย่างนั้นอันนั้นไม่ใช่ค่ะวิญญาณก็คือฐีติวิญญาณก็คือจิตร่างกายของเรา มีหูมีตามีจมูกมีลิ้นมีกายมีใจ ลิ้นจมูกลิ้นกายใจสัมผัสทั้งหมด นะคะเมื่อเราเจออะไรที่มาสัมผัสกับร่างกายของเราเราก็จะมีเป็นที่ตั้งเป็นฐีติ นะคะอย่างเช่นเพื่อเราเจอพวกสิ่งที่เราพอใจ มันมากระทบจิตใจของเรา ก่อนที่มันจะมาเข้าจิตใจของเรามันต้องเห็นก่อน นะคะอย่างเช่นเห็นพฤติกรรมนักเรียนนักเรียนนิสัยไม่ดีมันสูบบุหรี่ นะคะนักเรียนสูบบุหรี่ มาปะทะมาผัสสะมาเห็นกับเราเราเห็นแล้วว่าการสูบบุหรี่นักเรียนในวัยของประถมเนี่ยมันเป็นเรื่องไม่ดี นะคะเราจะทำยังไงพอมันมากระทบที่ตาเราเห็น ใจเราก็ไม่สบายใจเราก็เกิดความทุกข์ขึ้นมานะคะทำให้เกิดวิญญาณของเราคือมากระทบตามันมาทบพบแล้ว จิตใจเราก็ตั้งมั่นขึ้นมาเมนฐีติก็คือตาเราเห็นแล้ว ปากเราก็ได้ยินเสียงเขาพูด มาสัมผัสมาพูด มันทุกอย่างมันจะเข้ามาสู่วิญญาณของเรา หูได้ยิน ปากได้พูดถึง จิตใจได้กระทบ มีสัมผัสผัสสะทั้งหมด ทั้งหก ตาหูจมูกลิ้นกายใจ วิญญาณเราก็ตั้งมั่นที่จะ ทำยังไงเราถึงจะไม่ทุกข์กับนักเรียนที่เกิดขึ้นเราจะช่วยเขาได้อย่างไร นะคะดังนั้นนะคะเราเมื่อมีวิญญาณมาพบแบบนี้จิตใจจิตวิญญาณของเราที่อยู่ในตัวของเราในจิตในใจของเราก็รู้สึกไม่สบายใจ จิตใจเราก็ตั้งมั่นขึ้นมาว่าเราจะทำยังไง เราจะแก้ปัญหาเด็กอย่างนี้ยังไงเป็นต้นนะคะทีนี้หรือไม่นะคะสิ่งที่เราชอบใจ เพื่อนมาเล่าอะไรให้ฟัง หลายๆสิ่งหลายๆอย่างบางสิ่งเป็นสิ่งที่ดีบางสิ่งเป็นสิ่งที่ไม่ดี มันจะมากระทบเห็นไหมคะอันนี้ก็เรียกว่าผัสสะค่ะมากระทบหูเราได้ยิน หูตาจมูกลิ้นกายและใจของเรารับทราบทราบ พอเราซับทราบปุ๊บมันก็จะทำให้เราไม่สบายใจ จิตวิญญาณทั้งหมดที่กระทบเราทั้งอายตนะหกทั้งหูตาจมูกลิ้นกายใจ มันก็จะ ถ้าเราไม่มีจิตการตั้งมั่น อยู่บนความถูกต้องอยู่ในสัมมาทิฏฐิของพระพุทธเจ้าแล้ว เราจะรู้สึกยังไง อย่างเช่นมีคนมานินทาให้เราฟังเราก็จะลอยเลยทีนี้เป็นสัมภเวสีไปเลยลอยพูดกับเขาพูดเขาพูดอะไรให้เราเราก็จะตีตอบโต้พูดไม่ดีนินทาใหญ่เลยสารพัดสารเพคำพูดที่เราจะพูดออกมา พรั่งพรูออกจากปากของเรา นั่นแปลว่าเราไม่ตั้งมั่นในฐีติของจิตวิญญาณของเรา เราก็จะปล่อยคำพูดออกมาตามความสะใจของเราที่เราคิด นี่แหละค่ะ เราไม่มีจิตวิญญาณที่เป็นฐีติ ฐีติแปลว่าตั้งมั่นจิตวิญญาณก็คืออายตนะทั้งหกคือลิ้นกายใจจมูกลิ้นกายใจตาหูจมูกลิ้นกายใจของเราเราเห็นประกอบเป็นจิตวิญญาณของเราเราเห็นปุ๊บเราก็ตั้งมั่นที่จะทำยังไงเมื่อได้ยินแล้วเราจะต้องวิปัสสนาของเรา เพื่อที่จะเอาสิ่งที่เป็นเวทนาเก๊คือไม่ชอบใจในสิ่งที่เขามาเล่าให้ฟังหยิบออก เอาออก เราต้องวิปัสสนาให้ตัวเองทราบว่าเราจะเอาออกอย่างไร และเราจะตั้งมั่นฐีติขึ้นมาได้อย่างไร นะคะ เราจึงเอาศีล นะคะทั้งห้าข้อมาจับ สำรวมปากไม่ให้พูด มีสติ สำรวมอินทรีย์ มือหูตาจมูกลิ้นกายใจสำรวมตั้งมั่นขึ้นอันไหนควรพูด และเราจงมีจิตเมตตาเขามันเป็นจริงถ้าสมมติว่าเขาพูดมามันเป็นจริง เราก็ยอมรับในสิ่งที่เป็นจริงอ๋อใช่เราได้พูดจริงๆแล้วเราก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะแต่อันไหนที่มันไม่เป็นความจริงนะคะมันไม่เป็นความจริงถ้าเราอธิบายได้เราก็อธิบาย แต่ถ้าเราอธิบายไม่ได้เราก็รอให้เวลาเป็นเรื่องพิสูจน์แม้จะนาน นะคะบางครั้งเราก็ต้องทนนะคะคำว่าทนของเราต้องอยู่ต้องอาศัยจาก หูตาจมูกลิ้นกายใจที่มาปะทะ นะคะที่มีผัสสะเข้ามาปะทะจิตใจของเรา นะคะการปะทะที่ครูถาปณีพูดถึงเนี่ยไม่ใช่แปลว่าเราเอามือไปตบไปตีเขาเอาปากไปด่าอะไรอย่างนี้ค่ะเราจะต้องตั้งมั่นตรงนี้นะคะยึดฐีติยึดหลักตั้งมั่นให้ดี สังวรในศีล สังวรในคำพูดคำจาศีลแต่ละข้อ นะคะ เราก็จะเพิ่มอินทรีย์พละร่างกายจิตใจของเราให้มีความเข้มแข็งเข้าใจคนอื่นมากขึ้น เข้าใจจิตวิญญาณเขาอ๋อเขาเป็นอย่างนั้นเองเขาเป็นของเขาเองแบบนั้นเราไม่สามารถที่จะไปเปลี่ยนสักกายทิฏฐิของเขาได้เราไม่สามารถที่จะไปเปลี่ยนให้เขามาคิดเหมือนเราได้ ดังนั้นนะคะสิ่งที่มาปะทะเราไม่ว่าจะปะทะหูตาจมูกลิ้นกายใจของเรามาปะทะทั้งหมดที่เป็นจิตวิญญาณของเรา เราจะต้องมีตั้งมั่นขึ้นมา ตั้งสติตั้งป้อมขึ้นเพื่อที่จะสู้กับไอ้สิ่งไม่สัมมาทิฏฐิเข้ามา ถ้าเราไม่สำรวมในปากเราก็จะพูดโพล่งออกมาในคำที่ไม่ดี เราไม่สำรวมในจิตวิญญาณเราก็จะมีจิตคิดไม่ดีพอคิดไม่ดีปุ๊บเราก็จะโพ่งคำที่ไม่ดีออกมานะคะซึ่งก็ก่อบาปก่อเวรก่อวิบากกรรมให้เรา คนที่รับคือตัวเราไม่ใช่คนอื่นเลยนะคะดังนั้นนะคะเราก็เริ่มทำให้เป็นบริสุทธิ์ใจให้บริสุทธิ์โดยอาศัยศีลนี่แหละค่ะเป็นตัวช่วยเรา ต้องอาศัยศีลทั้งห้าข้อ นะคะมาปะทะของเราปุ๊บเราก็ต้องยึดมั่นตั้งมั่นในตัวเรา มีจิตวิญญาณที่ฐีติเราจะต้องไม่ลอยออกมา โดยเป็นคำพูดที่ไม่เพราะ ลอยออกมาในคำพูดที่ไม่ดีไปแสดงปฏิกิริยาบางทีคนบางคนอดไม่ได้ทนไม่ได้ถึงขนาดได้ตบได้ตีคนอื่นได้นะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องมีจิตวิญญาณที่ไม่เป็นสัมภเวสี สัมภเวสีในความหมายของโลกุตระไม่ได้แปลว่าตายแล้วลอยไปจิตวิญญาณไปตรงโน้นตรงนี้มาหลอกให้คนโน้นดูเป็นผีมาเป็นผีอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่เลยสัมภเวสีคือจิตที่เราไม่ตั้งมั่น นะคะลอยออกมานอกศีล นอกศีลแต่ละข้ออย่างเช่นเขาไม่กินเนื้อสัตว์พอเราไม่มีฐีติเราไม่มีจิตวิญญาณที่ตั้งมั่นเราก็ไปกินเนื้ออย่างอร่อยอร่อยเราไม่มีตัวตั้งมั่นเราไม่มีตัวที่จะเป็นผัสสะเพื่อที่ เราไม่ทำความเป็นอินทรีย์ที่พละที่เข้มแข็งขึ้นก็จะเจอแบบนี้นะคะดังนั้นนะคะเราจะต้องสังวรศีลสังวรวาจาสังวรในจิตวิญญาณของเราที่มีอายตนะหกลิ้นหูปากจมูกลิ้นกายใจของเราให้มันเป็นฐีติขึ้นมา เราก็จะลดละความทุกข์นั้นได้นะคะค่ะคนทุกคนนี่เกิดมาบนความทุกข์กับพี่น้องทุกข์เท่านั้นที่เกิดขึ้นทุกข์เท่านั้นที่ตั้งอยู่และทุกข์เท่านั้นที่ดับไปคนที่จะเอาทุกข์ออกจากจิตจากใจของเราได้ไม่ใช่คนอื่นนะคะ ตัวเราเท่านั้นค่ะที่จะเอาออกจากใจของเราได้นะคะค่ะพูดทับอันนี้ค่ะ